สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวน้ำมนต์คนโคราชอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีลายเสื้อน่ารักมาชวนถักอีกแล้วค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อลำลอง ใส่สบายๆกับกางเกงขาสั้นในช่วงหน้าร้อน หรือใส่กับกางเกงยีนก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ก่อนอื่นขอเรียกลายนี้ว่าดอกพลับพลึง เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บคลิปและง่ายต่อการค้นหาค่ะ เสื้อตัวนี้เราจะถัก2ชิ้นหน้าหลังเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันทุกอย่าง โดยเริ่มจากจุดกึ่งกลางตรงเนี้ยถักวนเป็นดอยลี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงช่วงวงกลมเนี่ย เสร็จแล้วค่อยไปต่อหัวไหล่ซ้ายขวา ด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็มาต่อลงชายตามความต้องการค่ะ เสื้อตัวนี้ใส่ได้ถึงไซส์ 38 เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ ก็สามารถใช้ไหมเส้นใหญ่ถักต่อความกว้างตรงนี้ออกได้ตามขนาดของเราเลยนะคะ มาดูเส้นไหมที่เราจะใช้วันนี้กันค่ะ วันนี้เราจะใช้ไหมเส้นสปันกอเรียง 6 เส้นนะคะ ขนาดเทียบเท่าเส้น 18 เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มหัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้เราจะถักออกหลวม เป็นเข็มทิวลิปไม่มีเบอร์นะคะ ขนาดก็จะประมาณเบอร์ 2 เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มถักที่โซ่ 8 นะคะ
Look at the way you walk, bro. Wait, don't even sprint, just walk. Just walk, bro. Walk directly out.
เสร็จแล้วให้ปักลงโซ่แรกที่เราถัก ขึ้นแถวที่ 1 เราจะถักโซ่ 3 โดยพับหางไหมไปด้วย โซ่ 3 หลักแรกนี่ก็คือแทน F แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ F ลงในห่วง F หรือพอ 1 คอนะคะ ถักไปอีกจำนวน 19 หลักค่ะ
People with the desert strip have the best luck. With the yeah,
ให้ถักเวียนรอบไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราได้ถักเวียนรอบเป็นจำนวน 20 ครั้งนะคะ รวมกับโซ่แรกนี่ด้วยนะ เสร็จแล้วให้ซีดึงผ่านตรงโซ่ 3 ตรงจุดเริ่มต้น แบบนี้ค่ะ ต่อไปแถวที่ 2 เราจะถักโซ่ 3 แทน F ตามด้วยโซ่ 5 ทั้งหมดจะได้โซ่ 8 ให้เรา F หรือพอ 1 คอนะคะ เว้น 1 หลักปักลงหลักที่ 2 ถักหลวมๆนะคะ ขั้นด้วยโซ่ 5 โซ่ 5 เสร็จเว้น 1 หลักปัก F ลงหลักที่ 2 โซ่ 5 เว้น 1 หลักปักลงหลักที่ 2 ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบไปจนจบแถวค่ะ เราจะได้ทั้งหมด 10 ห่วงนะคะ เราถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจะจบงานแถวที่ 2 ด้วยโซ่ 2 แล้วก็ F หรือพอ 1 คอนะคะ ปักลงโซ่ 3 ตรงจุดเริ่มต้น แล้วก็ปลด ปลด เราจบงานแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่ 5 นะคะ ต่อไปแถวที่ 3 ให้เราถักโซ่ 3 แล้วก็ X ลงในที่เดิม 1 ครั้ง ขั้นด้วยโซ่ 5
Look at my screen here.
แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป
Bro, my PC is so slow.
โซ่3แล้วก็ X ลงที่เดิม ขั้นด้วยโซ่5
Say this is your character. Say that's your character,
X ลงที่เดิม
Basically,
โซ่3
this is Kone.
X ลงที่เดิมนะคะ ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบจนจบแถวที่3ค่ะ
And then
เราได้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจะจบงานแถวที่3ด้วยโซ่1แล้วก็ F ลงในจุดเริ่มต้น ปลด2ปลด2เราจะจบงานแบบนี้นะคะ ก่อนจะไปแถวที่4ให้เช็ค เราจะได้ตุ่มเล็กๆ10ตุ่มรอบวง ห่วงเล็กๆ10ห่วงรอบวงค่ะ ต่อไปแถวที่4เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3นี่แทน F หลักแรก ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ทำ F หลักที่2ลงไปค่ะ ขั้นด้วยโซ่1 F หลักที่3ขั้นด้วยโซ่1 F หลักที่4เราจะทำ F 4หลักลงในทุกๆห่วงนะคะ ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็มาทำ F 4หลักขั้นด้วยโซ่1ลงในห่วงถัดไป โซ่1 F โซ่1 F โซ่1 F ก่อนจะไปห่วงถัดไปก็โซ่1ก่อน แล้วก็ F 4หลักขั้นด้วยโซ่1ลงในทุกๆห่วงนะคะ ให้เราทำไปเวียนรอบจนจบแถวที่4ค่ะ เราได้ถักวนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจะจบงานแถวที่4ด้วยโซ่1เสร็จแล้วให้มาซีดึงผ่านตรงโซ่ที่3ตรงจุดเริ่มต้น1 2 3แทงไปค่ะ ดึงผ่าน ต่อไปแถวที่5เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วให้เราทำ F 2หลักลงในทุกๆช่องนะคะ ที่ว่าขั้นด้วยโซ่1เนี่ย ตรงนี้2หลัก ตรงนี้2หลัก2หลักนะคะ ช่องแรก F ครั้งที่1ครั้งที่2ปลดหมดนะคะ ช่องที่2ทำอีก2หลัก1 2ช่องที่3 1 2งานแถวที่5จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้แถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่1ใช่ไหมแถวนี้จะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ให้ทำเหมือนเดิมค่ะ F ลงไปตรงหลักแรกก่อน เสร็จแล้วก็ให้ F 2หลักลงในช่องนี้ F อีก2หลัก F อีก2หลักลงในนี้1 2ช่องที่2 1 2ช่องที่3 1 2 เราจะได้ F 3 คู่แล้วก็ F อีก 1 หลักลงตรงนี้ทั้งหมดจะได้ F 7 หลักนะคะ แต่ละช่อง ก่อนจะไปก็โซ่2นะคะ อย่าลืมให้เราถักแบบนี้เวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ เราถักวนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจบแถวที่ 5 ด้วยโซ่2แล้วก็ C ดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้น ต่อไปแถวที่ 6 ขึ้นโซ่3แทน F หลักแรก F ลงหลักถัดไป ปลด2ค้างไว้ค่ะ หลักที่3ปลด2ค้าง เหลือ3ห่วงรวบ ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงซ้ำกับหลักที่3เมื่อกี้ ปลด2ค้าง F ลงหลักถัดไป ปลด2ค้าง F ลงหลักถัดไป ปลด2ค้าง แล้วก็รวบ ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงซ้ำกับหลักเมื่อกี้ ปลด2ค้าง F ครบ3หลักแล้วค่อยรวบพร้อมกันนะคะ ขั้นด้วยโซ่3รวบ นี่คือ1ลาย ก่อนจะไปลายถัดไป โซ่5แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ F ลงหลักแรก ปลด2ค้าง หลักที่2ปลดค้าง หลักที่3ปลดค้าง รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่3 F ลงซ้ำกับหลักเมื่อกี้ ปลดค้าง ครั้งที่2ค้าง ครั้งที่3ปลดค้าง รวบ ขั้นด้วยโซ่3 F ลงซ้ำกับเมื่อกี้ 1 2 3 รวบ นี่นะคะ ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบไปจนถึงจุดเริ่มต้น เราได้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจะจบแถวที่ 6 ด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงตรงจุดรวบหลักแรกนะคะ F ลงไปปลด2ปลด2เราจบงานแบบนี้ค่ะ แถวที่ 7 โซ่5โซ่5เสร็จแล้วให้เรามาทำ F 3หลักรวบพร้อมกันในห่วงแรก F หลักแรกปลดค้างไว้นะคะ ครั้งที่2ปลดค้าง ครั้งที่3ปลดค้าง พอได้3หลักรวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็มาทำ F 3หลักรวบพร้อมกันในช่องถัดไป 1 2 3รวบ ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ X ลงในห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงโซ่5ของแถวที่แล้วนะ ในหนึ่งช่วงลายจะออกมาเป็นแบบนี้นะ ขั้นด้วยโซ่5หมด ตรงนี้จะได้3หลักรวบ ในช่วงลายต่อไปขึ้นด้วยโซ่5 แล้วก็ F ลงในห่วงแรก 3 หลักรวบ 1 2 3 รวบ คั่นด้วยโซ่ 5 F 3 หลักรวบลงในช่องถัดไป คั่นด้วยโซ่ 5 แล้วก็ X ลงในโซ่ 5 ของแถวที่แล้ว ขึ้นลายใหม่ก็โซ่ 5 นี่นะคะ ให้เราทำเวียนรอบไปจนจบแถวค่ะ เราถักแถวที่ 7 เวียนมาจนถึงจุดเริ่มต้น จบงานด้วยโซ่ 2 F ลงตรงจุดเริ่มต้น ปลด 2 ปลด 2 เราจะจบงานแบบนี้ งานแถวต่อไปจะขึ้นตรงกลาง เดี๋ยวเราเอามาร์กมาติดไว้จะได้ไม่ลืมค่ะ แถวที่ 8 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 F ลงไปจุดเดิม 1 ครั้ง คั่นด้วยโซ่ 5 แล้วก็ F 2 หลักลงในห่วงถัดไป ปลดหมดนะคะ 1 2 ได้ F 2 หลัก คั่นด้วยโซ่ 5 F 2 หลักลงในห่วงถัดไป คั่นด้วยโซ่ 5 ในแถวนี้เราจะทำ F 2 หลักลงในทุกๆห่วง คั่นด้วยโซ่ 5 นะคะ เวียนรอบจนจบแถวที่ 8 ค่ะ เราได้ถักแถวที่ 8 เวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจบงานแถวนี้ด้วยโซ่ 2 เสร็จแล้วก็ F หรือพอ 1 คอ ปักลงตรงโซ่ 3 ตรงจุดเริ่มต้น ปลด 2 ปลด 2 เราจะขึ้นงานตรงกลางนะคะ ต่อไปแถวที่ 9 เราจะถักโซ่ 7 X ลงห่วงถัดไป โซ่ 7 X ลงห่วงถัดไป ในแถวที่ 9 นี้ให้เราถักโซ่ 7x เวียนรอบไปจนถึงจุดเริ่มต้นค่ะ เราจะจบงานแถวที่ 9 ด้วยโซ่ 7 แล้วก็ C ดึงผ่าน ตรงจุดเริ่มต้น เราจบงานปกติค่ะ แถวที่ 10 เราจะทำ X ลงไปในห่วง 1 ครั้ง X ครั้งที่ 2 เราจะทำโซ่ 3 เพื่อทำตุ่ม แทงเฉียงๆค่ะ แล้วก็ดึงผ่าน X ครั้งที่ 3 ไม่มีตุ่ม X ครั้งที่ 4 ทำโซ่ 3 แทงเฉียงๆ ทำตุ่ม จบด้วย X ไม่มีตุ่ม ในหนึ่งช่องตรงเนี้ยเราจะมี 5x นะคะ x ไม่มีตุ่ม แล้วมีตุ่ม ไม่มีตุ่ม มีตุ่ม ไม่มีตุ่มสลับกันนะคะ ก่อนจะไปห่วงต่อไปคั่นด้วยโซ่ 3 แล้วก็ x ตัวแรกลงในห่วงถัดไป ไม่มีตุ่ม X ตัวที่สองทำตุ่มด้วยโซ่สาม มันจะสลับกันนะคะ X ตัวที่สามไม่มีตุ่ม X ตัวที่สี่โซ่สามทำตุ่ม จบด้วย X ตัวที่ห้า คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็เริ่มทำในห่วงถัดไป X ไม่มีตุ่ม X โซ่สาม ทำตุ่มให้มัน X ตัวที่สามไม่มีตุ่ม X ตัวที่สี่โซ่สามทำตุ่ม แล้วก็จบด้วย X ธรรมดานะคะ ก่อนจะขึ้นช่องถัดไปก็อย่าลืมคั่นด้วยโซ่สามนะคะ ระหว่างลายมันจะมีโซ่สามเล็กๆนะคะ คั่นนะคะ ในหนึ่งช่องจะมี 5x โดยจะมี x 2ตุ่มอยู่ด้านบนนะคะ ให้ถักไปเวียนรอบจนจบแถวค่ะ ปกติตรงนี้มันจะต้องจบด้วยโซ่สามใช่ไหม แต่โดยเฉพาะจุดจบงานนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่ง F หรือพอหนึ่งคอลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่านหมดเลยค่ะ เราจะจบงานแบบนี้ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 11 ให้เราถักโซ่สี่ โซ่สี่นี้แทนพอสองคอหลักแรก แล้วก็พอสองคอลงไปในห่วงนะคะ ปลดสอง ปลดสองค้างไว้ค่ะ ทำอีกสองครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้รวบพร้อมกัน เราจะได้พอสองคอสี่หลักนะคะ รวมกับตรงโซ่แรกด้วย เราจะคั่นงานด้วยโซ่แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้โซ่แปดก็พอสองคอสี่ครั้งลงในห่วงเล็กๆ ตรงนี้ ตรงโซ่สามคั่นนี้นะคะ ปลดสอง ปลดสอง ค้างไว้ค่ะ ครั้งที่สอง ค้างไว้ก่อน ครั้งที่สาม ปลดทีละสองห่วงค่ะ สอง ปลดสอง แล้วรวบหมดเลย คั่นด้วยโซ่แปด แล้วก็ทำพอสองคอลงในห่วงเล็กๆ อีกสี่ครั้งรวบพร้อมกัน ที่สาม ครั้งที่สี่ ได้ครบสี่ครั้งรวบพร้อมกัน แล้วก็คั่นด้วยโซ่แปด แล้วก็ให้ทำพอสองคอสี่หลักรวบลงในทุกๆช่องเลยนะคะ เวียนรอบจนจบแถวที่ 11 ค่ะ เราจะจบงานแถวที่ 11 ด้วยโซ่ 8 แล้วก็ C ดึงผ่านตรงจุดรวบนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นเลย ต่อไปแถวที่ 12 เราจะทำเหมือนแถวที่ 10 เลยนะคะ ก็คือ x ไม่มีตุ่ม แล้วก็สลับกับ x มีตุ่มนะคะ x หลักแรกไม่มีตุ่ม หลักที่ 2 โซ่ 3 แทงเฉียงเฉียงดึงผ่านค่ะ หลักที่ 3 ไม่มีตุ่ม หลักที่ 4 ทำตุ่มให้มัน หลักที่ 5 ไม่มีตุ่ม ในแถวนี้เราจะคั่นตรงนี้ด้วยโซ่ 5 แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไป x ที่ 2 โซ่ 3 ทำปุ่ม x ที่ 3 ไม่มีปุ่ม x ที่ 4 โซ่ 3 ทำปุ่ม x ที่ 5 ไม่มีปุ่ม คั่นด้วยโซ่ 5 แล้วก็ x ลงไปค่ะ ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบไปจนจบแถวที่ 12 นะคะ เราถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจะจบแถวที่ 12 ปกติจะต้องโซ่ 5 ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเราจะถักโซ่ 1 แล้วก็ F นะคะ ลงตรงจุดเริ่มต้น ปลด 2 ปลด 2 เราจะจบแบบนี้นะคะ เพื่อที่แถวต่อไปเราจะขึ้นงานตรงกลางนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปเราจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตามต่อคลิปหน้าตอนขึ้นแถวที่ 13 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ